สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูจิราพรนาคะเวชนะคะ หรือว่าครูน้ำ เป็นครูประจำแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ วิทยาลัยเทคนิคชุมพรนะคะ ในหน่วยนี้เป็นหน่วยที่สามนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วที่ครูมอบหมายให้นักเรียนนักศึกษาไปติดตั้งโปรแกรมสองโปรแกรมด้วยกันก็คือโปรแกรม XAMPP นะคะ กับโปรแกรม Wordpress นะคะ พอหลังจากที่นักเรียนติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วตามตามวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะสร้างโฟลเดอร์ของ Basic Com นะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะลำดับต่อมาเราก็จะมาเริ่มใช้โปรแกรมนะคะ อันดับแรกในการใช้โปรแกรมของ Wordpress นั้นนะคะ นักเรียนจะต้องไปที่ XAMPP ก่อนนะคะ จากนั้นก็เปิดปุ่ม Start นะคะ กดปุ่ม Start ของ Apache กับ MySQL นะคะ ให้มันขึ้นตัวสีเขียวนะ อ่าลำดับต่อไปก็ปิด จากนั้นก็มาที่ พอนักเรียนพิมพ์ localhost slash basiccom แล้วนะคะบางถ้านักเรียนทำตามวิดีโอที่ครูมอบหมาย นักเรียนก็จะเป็น localhost slash basiccom นะคะ เหมือนกัน แต่พอนักเรียนล็อกอินเข้ามาแล้วอ่ะนักเรียนมันจะขึ้นหน้านี้เพื่อให้นักเรียนสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ โดยผ่าน username กับ password ที่นักเรียนตั้งไว้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้านี้ นักเรียนก็ใส่ข้อมูลลงไป แล้วก็กด login นะคะ ใส่ username กับ password เข้าไป แล้วนักเรียนก็ login เข้าค่ะ ลำดับต่อมา นักเรียน ก็ อันนี้คือส่วนหน้าต่างของ Wordpress นะคะ อันนี้ส่วนหน้าต่างตรงนี้จะเป็นส่วนหน้าต่างที่เขาเรียกว่า back in นะคะ back in ก็คือ หลังบ้านนะคะ การจัดการหลังบ้านต่างๆที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ของเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนกดตรงนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าบ้าน นะคะ หรือว่า front end นะคะ front end ในที่นี้ก็คือหน้าบ้านนะคะ เรา เรายังไม่ได้จัดการอะไรเลยนะ มันก็เลยเป็นมีแค่นี้ นะคะ มีส่วนแค่นี้นะคะ เรายังไม่ได้ตกแต่งหลังบ้านอะไร ไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไร มันก็จะเป็นคร่าวๆแบบนี้ก่อนเนาะ มันจะมีข้อความแค่นี้ นะลำดับต่อไป เรามาที่หลังบ้านนะคะ หลังบ้านนะ นักเรียนก็มาดูตรงส่วน ถ้าเกิดนักเรียนล็อกอินเข้าแล้ว นักเรียนต้องการออก นักเรียนก็มากดตรงที่ชื่อ ที่มีตัว root หรือว่าชื่อผู้ใช้ของเราตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มา log out ตรงนี้ มันก็สามารถ log out ออกนะคะ จากนั้นถ้ากรณีที่นักเรียนอยากจะจัดการ โปรไฟล์ของตัวเอง นักเรียนก็มากดที่ edit profile นะคะ Edit Profile จากนั้นนักเรียนมันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มาเนาะ หน้าต่างตรงนี้มา ส่วนอพอเรามากดจัดการตรงนี้มาทางด้านซ้ายมือนักเรียนก็จะเห็นคำว่า user นี่ส่วนนี้ก็คือการ จัดการ ส่วนโปรไฟล์ของเราทั้งหมดนะคะ หรือไม่หรืออาจจะเพิ่ม user นะคะ user เอ่อ user ผู้ผู้ใช้ทั้งหมดนักเรียนสามารถเพิ่มแล้วก็ลบ ได้นะคะ ตรงนี้เพิ่มผู้ใช้ร่วมในเว็บด้วย หรือ การจัดการผู้ใช้ทั้งหมดที่เคยมีอยู่แล้ว ก็จะจัดการตรงนี้ แล้วก็ส่วนโปรไฟล์ส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็ส่วนแรกนะคะก็คือ รายละเอียดตรงนี้นะ รายละเอียดตรงนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมสีสีสี สีของครูจะเป็นสีสีบลูนะคะ เพราะว่าครูตั้งไว้เดิมนักเรียนจะต้องเป็น default นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นสีดำๆเนาะคะแต่ว่าครูเลือกมาเป็นสีบลูนักเรียนสามารถเลือกแล้วก็ติดตั้งได้ เพราะว่ามันเป็นส่วนหน้าต่างของแอดมินเท่านั้น หน้าจอของแอดมินเปลี่ยนไปนะคะ อยู่ที่ความชอบของเราอ่ะ คือมันมันดึงดูดสไตล์ของเราอะนะคะ อ่ะ ส่วนข้อความตรงนี้นะคะ มันก็คือปิดไฮไลท์ขณะแก้ไขโค้ดนะคะ เราอาจจะรำคาญในไฮไลท์ที่ว่าเราพอเราแก้ไขโค้ดแล้วก็มีไฮไลท์ขึ้นมา แต่ครูไม่ได้เลือกอะไรเนาะอ่ะ ข้ออ่ะอันนี้นะคะก็คือการปิด Visual Edit นะคะ จะใช้โหมดเอ่อ Code Edit แทนนะคะ ก็ยังไม่ได้ติดตะติดอะไรเอ่อไม่ได้ติ๊กอะไรนะคะลำดับต่อมาก็คือคีย์ลัด ตรงนี้ก็คืออการกำหนดคีย์ลัดสำหรับความคิดเห็นที่รออนุมัตินะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ และลำดับต่อมาก็คือ toolbar นี้เราต้องจำเป็นที่จะต้องติ๊กไว้นะคะ เลือกไว้นะคะ ก็คือแสดง toolbar บนเว็บไซต์ด้วยนะคะ เป็นค่าเริ่มต้นนะคะลำดับต่อมาก็คือ language ภาษา ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่ ในวิดีโออาจจะไม่ได้ติดตั้งภาษาเป็นภาษา ไทยนะคะ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ซึ่งครูก็จะเปลี่ยน ไปเหมือนกัน แต่บางคนครูเชื่อว่านักเรียนต้องเลือกเป็นภาษาไทยตั้งแต่แรก ครูคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะอ่าลำดับต่อมานะคะ ส่วนชื่อ แอดมินชื่อผู้ใช้นะคะ ก็จะเป็นชื่อตรงนี้ แต่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะลำดับต่อมาก็คือเราจะใส่ชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงนามสกุลนะคะ แล้วก็ชื่อเล่น ชื่อเล่น อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เป็นชื่อเหมือนกัน เราจะได้จำง่ายๆเนาะ นะคะ ชื่อเล่นนะคะ แล้วก็ชื่อ แสดงภายในเว็บนะคะ ชื่อที่แสดงภายในเว็บ ลำดับต่อมานะคะก็อีเมล อีเมล สามารถแก้ไขได้นะคะ แต่แต่ว่าครูว่าแบบนี้ดีกว่านะ อย่าทำให้มันยุ่งยากไปเลย เดี๋ยวนักเรียนก็ลืมเนาะ นักเรียนก็เอาแค่ เอาเอาตามส่วนมาตรฐานที่ล็อกอินได้ปกติที่ตั้งค่าไว้นั่นแหละ นะคะลำดับต่อมาก็คือ เว็บไซต์ username นะคะ username ของเว็บไซต์ของเราก็จะเป็น localhost basic นะ ในส่วนตรงนี้อาจจะมีการแก้ไขบ้างเอ่อตาม ตามชื่อ ตามชื่อ เว็บไซต์นะคะ แต่เราไม่ได้การเราเรายังไม่ตั้งตั้งค่าอะไร เราไม่ได้จัดการอะไรที เราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรเนาะนะคะเรายังไม่ต้องแก้ไขอะไร เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาทำทีหลัง ส่วนนี้เป็นส่วนประวัติย่อยๆของนักเรียนว่านักเรียนต้องการที่ว่า ประวัติที่จะแสดงในในในโพสต์ของเรานะคะ มันก็จะเราก็คีย์ตรงนี้เข้าไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์นักเรียนก็สามารถ add เข้ามาได้นะคะถ้า แล้วส่วนตรงนี้ก็คือการเซต การตั้งค่า password นะคะ ใหม่นะคะครูแนะนำว่าเอาแบบไหนก็แบบนั้น เอาที่นักเรียนจำได้นะคะ อ่าลำดับต่อมาก็คือการ logout ตรงนี้จะเป็นการ logout ของ เอ่อไม่ว่าจะอุปกรณ์เครื่องต่างๆที่เราเคย logout เข้ามานะคะ เราก็กดตรงนี้เพื่อที่จะ logout ออกทั้งหมดก็ได้นะคะ จากที่ เอ่อกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้นะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนตั้งค่าตามความ เหมาะสมของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็กดอัปเดตโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เพื่อบันทึกส่วนการเปลี่ยนแปลงต่างๆอ่าเห็นไหมตอนแรกของครูเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้เป็นภาษา ไทยแล้วนะคะ เป็นรูปแบบแบบนี้แล้วนะคะ อ่า ลำดับต่อมานะคะ พอเปลี่ยนอ่า เราจะมารู้เรียนรู้หน้าต่างหลักๆของของ Word WordPress ก่อนนะคะ ก็คือ WordPress เนี่ยมันมีหลักๆทั้งหมด มีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ ที่ว่าสวัสดี root นะคะ หรือว่าชื่อหรือว่าโลโก้หรือว่าตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า แถบเครื่องมือ toolbar แถบเครื่องมือมือ toolbar นะคะ เป็นการ มันมีคำสั่งย่อยๆ คำสั่งหลักๆอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ล็อกอินค่า logout นะคะ แล้วก็ปรับแต่ง edit profile ต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็การไปที่ หน้าบ้านหลังบ้าน แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ส่วนตรงนี้ คอมคอมส่วนคอมเมนต์ตรงนี้ก็คือ เมื่อมี ผู้แสดงความคิดเห็นนะคะ เราก็ต้องมีการ รออนุญาตนะคะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็มาดูตรงนี้แล้วก็อนุญาตนะคะ หรือไม่ก็สร้างสร้างเพจใหม่ สร้างโพสต์ใหม่ แล้วก็มาสร้างตรงนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของ toolbar ลำดับต่อมา ด้านด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า navigation นะคะเมนู navigation เมนูนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับ เเป็นหน้าต่างหลักทางทางด้านซ้ายมือของหน้าจอแอดมินนะคะอาจจะ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับบทบาทของผู้ใช้งานที่ล็อกอินเข้ามานะคะ เมื่อชี้เมาส์ไปทางปุ่มเมนูหลัก จะแสดงเมนูย่อยๆต่างๆนะคะ ให้โดยเมนูของผู้ดูแลเว็บไซต์เนี่ย ของแอดมินนะคะ จะมีคำสั่งสำหรับควบคุมทุกอย่างบนเว็บไซต์นะคะ ก็คือเรานะคะแอดมินในหน้าต่างเราก็จะมีการกำหนดค่าต่างๆนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ก็คือส่วนตรงนี้ก็คือหน้า home home นะคะก็คือกลับเข้าสู่ Dark Base นะคะ ก็คือหน้าแรกนะคะ หน้าแรก อ่ะหน้าแรก หน้าแรกก็คือหน้าแรกที่เราเอ่อกำหนดไว้ตั้งคือพอพอเราล็อกอินเข้ามาก็จะขึ้นหน้าแรกตรงนี้นะคะก็เรียกว่าหน้าแรกนะคะ ส่วนลำดับที่สองก็คืออัปเดตนะคะ การอัปเดตนะคะก็คือแสดงรายการอัปเดตทั้ง WordPress แล้วก็ปลั๊กอินที่เคยติดตั้งไว้นะคะ มันก็จะขึ้นในการอัปเดตตรงนี้นะคะ ลำดับต่อมาคือโพสต์นะคะ หรือว่าเรื่องนะคะ แสดงรายการโพสต์ทั้งหมดของ User นะคะ นะคะ แล้วก็ add new นะคะ add new ก็คือ เพิ่มโพสต์ใหม่นะคะ ตรงนี้เพิ่มโพสต์ใหม่นะคะ ลำดับต่อมานะคะ การจัดหมวดหมู่นะคะ ตรงนี้ก็คือการจัดหมวดหมู่ให้กับโพสต์ของเรานะคะ แล้วก็การแท็กหรือว่าป้ายกำกับนะคะ ก็คือ อจัดการเกี่ยวกับแท็กต่างๆนะคะ ต่อมาสื่อนะคะ สื่อ สื่อนี้ก็คือมันอ่า library นะคะ library นะคะ แสดงรายชื่อไฟล์ media ที่เพิ่มไว้ทั้งหมดนะคะ กับเพิ่มไฟล์ก็คือ add new นะคะ ก็เพิ่มไฟล์ media โดยการอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดจากคอมโดยตรง หรืออาจจะ อัปโหลดจากเบราว์เซอร์ก็ได้นะคะ แต่ไฟล์จะต้องไม่เกิน สี่สิบ เมกะไบต์นะคะ ไฟล์จะไม่ไม่เกิน สี่สิบ เมกะไบต์ลำดับต่อมาก็คือเพจหรือว่าหน้านะคะลำดับต่อมาก็คือเพจหรือว่าหน้า อ่าคือ all page all page ก็คือแสดงรายการทั้งหมดของเพจทั้งหมดนะคะ แล้วก็ add new ก็คือสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะคะ สร้างเพจใหม่ขึ้นมา อ่ะอันนี้เรายังไม่มีอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดหรือตกแต่ง อันนี้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน้าต่าง ต่างๆ แล้วก็เครื่องมือต่างๆก่อนนะคะลำดับต่อมานะคะ ก็คือการความเห็นก็คือความเห็นที่มันจะขึ้นจากตรงนี้นะคะ ว่าเราจะอนุญาตความเห็นใดๆบ้างอะไรแบบนี้นะ อ่ะลำดับต่อมาก็คือรูปแบบนะคะ รูปแบบ รูปแบบการจัดการในที่นี้ก็คือรูปแบบเว็บไม่ว่าจะเป็นธีมนะคะ ก็คือการจัดการของธีมนะคะ แล้วก็ customize นะคะ ปรับแต่งหน้าต่างของเว็บตามธีมที่ได้เลือกนะคะ แล้วก็จัดการ widget นะคะ widget จัดการ widget นะคะ แล้วก็เมนูสร้างและจัดการเมนูเว็บไซต์นะคะ แล้วก็พื้นหลัง background นะคะ ก็จัดการพื้นหลัง จัดการคือพูดง่ายๆว่าส่วนตรงนี้ก็คือการจัดการเว็บธีมหน้าต่างสีสัน นะคะ ก็จะจะมาจัดการรูปแบบตรงนี้นะคะ แล้วก็การแก้ไขธีมนะ ต่อไปก็คือปลั๊กอินนะคะ ปลั๊กอินนะคะ มีออกไปด้วยกันสามส่วนนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ รายการปลั๊กอินที่ ติดตั้งไว้นะคะ แล้วก็การเพิ่มปลั๊กอินนะคะ การติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มเติม แล้วก็การแก้ไขปลั๊กอินที่เป็น .php นะคะ ตรงนี้นะคะ ลำดับต่อมาก็คือ user ที่เราเคยใช้ กำหนดภาษาไปแล้วนะคะ แต่ก็แยกออกมาเป็นสามส่วนก็คือผู้ใช้ทั้งหมด แล้วก็คือ ดูรายชื่อสมาชิกทั้งหมดในเว็บไซต์นะคะ ว่ามีรายชื่ออะไรบ้างนะคะ หรือเราก็สามารถเพิ่มรายชื่อใหม่เข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถดูแลจัดการข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ได้เหมือนกันนะอ่ะลำดับต่อไปก็คือ Tool นะคะ Tool ก็คือเครื่องมือนะคะ แยกออกเป็นก็คือเครื่องมือที่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ สามารถ Export นะคะ หรือว่านำเข้าเนื้อหาของ Wordpress หรือจากระบบ Login อื่นๆ คือต้องติดตั้งปลั๊ก อินเพิ่มนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ แล้วก็ Export อ่ะ Export เว็บไซต์ของเราเป็นไฟล์ .xml นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้แปลว่าสุขภาพเว็บนะคะ อันนี้อันนี้ก็แบบเหมือน Export ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ที่เป็นไฟล์ zip นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เออเป็นการจัดการเว็บ ทั่วไปนะคะ นี่ก็คือการนำข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปไอ้นำออกมานะคะ แล้วก็สามารถลบข้อมูลส่วนตัวของเราได้ นะคะ แล้วก็การตั้งค่านะคะ ก็คือ setting นะคะ การตั้งค่าในที่นี้นะคะ ก็คือตั้งค่าทั่วไป นะคะ ตั้งค่าทั่วไปนะคะ ก็คือตั้งค่ารายละเอียดหัวเว็บตรงส่วนตรงนี้นะคะ พอพอเรา จะสร้างเว็บใหม่ขึ้นมานะคะ เราจะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะสร้างเว็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเว็บ หรือว่าคำโปรยหรือว่าเออว่าเว็บนี้คืออะไรอะไรนะคะ แล้วก็เออเราก็ที่แน่นอนก็คือเราจะต้องสร้างที่อยู่ของ Wordpress นะคะ เอ่อ ยู อาร์ แอล นั่นเองว่า เอ่อให้มี ยู อาร์ แอล อะไรให้ตรงกับชื่อ เอ่อชื่อเว็บนะคะ นี่เราก็ต้องมาจัดการส่วนตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะ มีการ ลงชื่อเข้าใช้ การสร้างเว็บจริงๆ เราก็ต้องมาตั้งค่าส่วนตรงนี้นะคะ เรา รูปแบบนะคะพูดนิดนึงคือนักเรียนก็ตั้งค่าเดิมอ่ะมันจะเป็น ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะแล้วก็ตามตามความความความเหมาะสมความชอบของเรานะคะ เราอาจจะเอาเอาแบบที่เขาอาจจะเคยมีอยู่แล้ว หรือว่าเอาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็กำหนด รูปแบบวันที่เวลาอะไรให้เรียบร้อย นะคะ ก่อนที่เราจะจะใช้จริงๆนะ อ่า อันนี้คือวันที่เริ่มต้นของสัปดาห์ก็คือว่าเราเริ่มจากวันอาทิตย์นะคะ ก็คือปฏิทินไทยเรามักจะเป็นแบบนี้เราก็ทำตามแบบนี้ หรือว่าเราจะกำหนดส่วน ต่างๆก็ได้ส่วนใหม่ๆที่แบบเออให้นักเรียน ตามความชอบของนักเรียนตามความเหมาะสมของนักเรียนที่นักเรียนคิดว่าเออโอเคเราจะตั้งเรา แต่ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะลง สร้างเว็บเราก็ต้องมาตั้งค่าในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะส่วนตรงนี้ก่อน โอเคลำดับต่อมาก็คือ ตั้งค่าเกี่ยวกับการสร้างโพสต์นะคะเราก็ต้องมาตั้งค่ารายละเอียดกับการการสร้างโพสต์ว่าอยู่ในหมวดไหนอะไรยังไงเราก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะคะ ลำดับต่อมานะคะก็คือ การตั้งค่าเกี่ยวกับการแสดงของโพสต์นะคะ การตั้งค่าเกี่ยวกับการแสดงผลของโพสต์นะคะแล้วก็ การตั้งค่าเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นภายในเว็บไซต์ แล้วก็สื่อนะคะสื่อตั้งค่าเกี่ยวกับไฟล์มีเดียภายในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ตั้งค่าเกี่ยวกับลิงก์ของเว็บไซต์ และสุดท้ายก็คือการตั้งค่าเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ อ่า นะคะ ส่วนลำดับต่อมาก็คือส่วนของ หน้าต่างตรงนี้คืออ่าส่วนของ area นะคะ area ก็ พื้นที่ ทำงานนะคะหรือว่า work area นะคะพื้นที่ทำงานส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นการจัดการ ส่วนประกอบต่างๆในคำสั่งย่อยในคำสั่ง ตรงนี้นะคะแล้วก็มาจัดการส่วน ตามคำสั่งย่อยออกมาอีกนะ อ่ะสรุปง่ายๆก็คือใน Wordpress เนี่ยแยกออกเป็นส่วนหลักๆก็คือสามส่วนด้วยกันก็คือส่วนหัวตรงนี้นะคะก็จะเป็น เมนู toolbar toolbar นะคะแถบเครื่องมือนะคะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้เขาเรียกว่า navigation menu นะคะ navigation menu แล้วก็ส่วนหลักๆตรงนี้ก็คือ work area นะคะ ลำดับต่อไปครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะหลังจากนักเรียนดูวิดีโออะไรเรียบร้อยแล้ว มันจะอธิบายเกี่ยวกับสามสามส่วนนี้นะคะส่วนด้านบนนี้เขาเรียกว่าอะไรส่วนทางด้านซ้ายนี้เรียกว่าอะไรแล้วก็ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะแล้วก็รายละเอียดของคำสั่งของเครื่องมือตรงนี้นะคะว่าในแต่ละส่วนเขาตั้งค่าอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนทำครูมอบหมายให้ใน Classroom แล้วนักเรียนก็เอาไปทำใน Classroom นะคะแล้วก็ ตอบกลับมาให้ครูนะคะเป็นข้อๆนะคะ ในส่วนตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ครูก็จะบางคนก็อาจจะยังยังจะต้องมาติดตั้งโปรแกรมใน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 วิไลก่อนเพราะเพราะว่านักเรียนเข้ามาเรียนครั้งแรกสำหรับคนที่ไม่มีโน้ตบุ๊กนะคะไม่มีคอมนะคะเราก็มาทำที่วิไลก่อนแล้วก็เราก็พอติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มการใช้งานพร้อมกันทั้งหมดนะคะอาจจะช้านิดนึงเพราะด้วยสถานการณ์แต่ครูก็อยากจะ ครูว่า เว็บนี้มันไม่ยากนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่เราเคยทำเว็บมาแล้วอ่ะเรามาทำส่วนตรงเนี้ยน่าจะไม่ยากมันก็แค่มันมีเพน template อะไรทุกสิ่งอย่างให้นักเรียนแล้วเรียบร้อยถูกไหมคะมันก็เลยไม่ยากสำหรับนักเรียนนะครูคิดว่านะคะ อ่า ลำดับ ลำดับต่อไปก็นักเรียนก็ไปทำในคลาสรูมอะไรให้แล้วเสร็จจากนั้นก็มี อะไรเพิ่มเติมนะคะนักเรียนก็ทักแชทมาคุยมาพูดมาคุยกันได้นะคะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสุดท้ายนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ที่ตั้งใจรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ